โปมครับพี่น้องจิโปมครับโอ้ยคักหลายมื้อนี้นะครับ จิโปมจิโปมมาแล้วมาแล้วจิโปมจิโปม นี่ใบไม้สดๆนะครับใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ยจิโปมจิโปมหรือว่าจิโกง <laughs> จิโปมจิโกงจิรอเอื้อนเดียวกันเบิดนะครับพี่น้องพุ่นนะ มาบักหลายเลยครับมานี่ นะครับเขาเจ้ามาส่งหอดเฮือนเลยนะครับ โคตรล่ะ พอใหญ่ฮิโนมาเร็วๆมาเบิ่งจิโปมพี่มา แพ้เอเล่เลยพี่น้องเอ้ยมานี่ จิโปมจิโปมสั่งมาเลยครับสั่งมาเลยใส่ขี้ให้พร้อมคั่วให้พร้อม นะครับใหม่ๆสดๆนะครับใส่ขี้ให้ด้วยคั่วให้ด้วยส่งใส่กล่องโฟม นะครับใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาแดกตอนก็มีนะครับแล้วก็เจียวข่าก็มีนะครับเจียวข่าวันนี้ประมาณสิบกว่าปุก นะครับเจียวข่าปลาร้าบอง นี่ครับพี่น้องเจียวข่าปลาร้าบอง นะครับมีประมาณ สิบกว่าปุกครับมื้อนี้เมื่อวานนี่เบิดเลยครับนะเจียวแมงดาทาปลาแห้งอยู่บ่ทันได้มานะครับปลาแห้งบ่ทันมาแต่จอนนี้สะอ่อนจิโปมแห้งพี่น้องครับหลายแห้งครับจิโปม นะครับเอเล่เลยพี่น้องเอ้ย นะครับ จวดจาดฟาดบึ้มมานี่ โอ้ย ยัวเงียยัวเงียอยู่ครับพี่น้องครับเนี่ย หาเวียกให้ผู้เฒ่าเฮ็ดครับพี่น้องครับจิโปมจิโปม มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วปาดปูดปีดปูดจิโปมแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาส่งวังหันครับใหม่ๆสดๆนะครับเออหาแนวยากผู้เฒ่ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับจิโปมจิโปม โอ้ยฟังเสียงพี่น้องสวดเสียดสวดเสียดอยู่นะครับจิโปม มันนี่หลายแห้งครับพี่น้องมันนี่มีแต่ตัวแบบ มีปีกอ้วนๆเลยครับพี่น้องครับในตัวอวบๆเลยครับเนี่ย เนี่ย นะครับมาใหม่ๆสดๆครับมาหอดวังหันเพิ่นเอามาส่งเองเลยมื้อนี้ นะครับบ่ทันได้ออกไปตลาดอยู่ครับมื้อนี้เพิ่นเอามาส่งแต่เช้าเลย ก็เลยรับไว้นะครับ เนี่ย พอดีมีน้องไส้มาสิมาฮับเอา สามพัน ตัวว่าสันจัดร้อยลงไว้ในห้าพันนะครับ มื้อนี้ลงไว้ห้าพันตัวพี่น้องครับแต่ว่าน้องไส้ว่าสิมาเอาไปขาย เพิ่นสั่งไว้ สามพัน ตัวว่าสันเพิ่นว่านะครับ โอ้ยโยเงียโยเงียอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ห้าพันตัว ครบบ่บุบ่ทันได้นับเลย หนึ่งสอง สามสี่ห้า สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบอ๋อครบพอดี ถุงละห้าร้อยเอ้ยมันออกปองขาดตัวนี้ยายเอ้ยถุงขาดนี่นี่ สะพอมันหมุนออกนี่ เนี่ย มันหมุนออกปองขาดพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้โห หลายแห้งพี่น้องมันนี่หลายแห้งฟ้ามาเอาเด้อผู้มาเอา มันสิตายก่อนนี่นี่ จิโปมจิโปม จิโปมหรือว่าจิหล่อนั่นเอง ทับกันสนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย นี่นะครับเอาขยายออกมันจังบ่ทับกัน คักบ่ย่ายคักบ่ โอ้ยหลายแห้งเนาะย่ายเนาะ แจวคากับมีมื้อนี้ แจวคามื้อนี้ได้สิบกว่าปุก เมื่อวานนี่เบิดเมื่อวานนี่ ขายดีเมื่อวานแจวคา ปลาแดกมื้อนี้ก็มีอยู่ห้ากระปุก อันนี้ยังเนี่ยโอ้หน่อไม้ส้มโอ้ เพิ่มหน่อไม้ส้มอีกแล้วหน่อไม้ส้มก็มีนะพี่น้องเด้อกระปุกละห้าสิบกระปุกละร้อย อันเพิ่นสิมาเอา ครับเพิ่นสิมาเอาเพราะว่าสั่งมาไว้พี่น้องเพิ่นสิมาเอา นะครับแต่ว่าโตของจานร้อยเอามาเมื่อวานก็ขัวไว้แล้วใส่ขี้ให้พร้อม นะครับตัวนี้เพิ่นสิเอาไปขายต่อเพิ่นก็เลย มาเอานะครับ <coughs> เอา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  จิโปมย่ำมื้อเช้า ใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ๋ยโอ้ย ย่ามนี่มันย่ามจิโปมพี่น้องครับเขาเจ้าไปขุดกันสนั่น นะครับจิโปมริมโขง นะครับขุดง่ายๆขี้ดินทรายอ่อนๆฝนตกใหม่ๆนะครับขุดจวดๆเลยนะครับพี่น้อง เอาไปสนใจก็สั่งมาพี่น้องครับ สั่งมาสั่งมาถุงละร้อยตัวร้อยตัวนะครับจานร้อยใส่ขี้ให้พร้อมขัวให้พร้อม ใส่กล่องโฟมนี่ครับพี่น้องส่งให้เลยอัดน้ำแข็งย่างดีนะครับ ชัดเจนดีนะครับปลาแดกหมูนี่ส่งได้เบิดนะครับปลาแดกน้ำโขงปลาขาวน้อยปลาขาวใหญ่นะครับแล้วแต่เพิ่นสิสั่งมาตัวใหญ่ตัวน้อย นะครับ ส่วนที่โปมนี่ส่งไปจังสีบ่ได้พี่น้องมันตายมันเน่าเสียดายของ ส่วนมากก็มีตั้งแต่ใส่ขี้แล้วก็ขัว ก่อนสิส่งให้เพิ่นนะครับนะ นี่ สะสร้างยางใหญ่อยู่น้ำมันนี่ละมันนี่บ่มีหม่องไว้ <coughs> หลายแห้งพี่น้องเอ๋ยนะครับ <coughs> แจวคากะมา งามหลายงามหลายพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้นะครับจิโปมใหม่ๆเลยนะครับมีแต่ตัวอวบๆใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับ มีปีกมีปีกเบิดแล้วครับจิโปม นะครับช่วงว่างหันไปขุดใหม่ๆยังว่าท่านมีปีกอยู่แต่ว่าคัน คันแม่นจานร้อยไปขุดก็สิได้เฮ็ดคลิปไปเบิ่งความพี่น้องครับไปขุดเอาเอง เขาจะว่ามันตื่นๆครับย่ำนี่นะครับขวดขี้ดินไส้ลงไปประมาณสี่ห้าบาทก็เห็น แต่ว่าบ่กล้าไปย่าน ย่านน้ำครับช่วงนี้น้ำขึ้นแห้งนะครับน้ำโขงมันกำลังไหลแห้งย่ำนี่ บ่กล้าออกไปโขงแล้ว ให้ผู้เขาเจ้าเป็นนายพรานเขาเจ้าไปหามาขายซะ โอ้ยตัวนี้ไหมพี่น้องอะ นี่ครับ ว่ามันจิโกงไง ขันไปขุดเอาอยู่ริมโขงนี่ก็ขี้ดินทรายนะครับผู้ผู้นี่ครับนี่ขุดเอาเนี่ยโอ้ยเสียมหน่อยสวกแจ๊บแจ๊บเลยนะครับ โอ้ยโธ่ โอ้ อาจารย์น้องอินเอาอย่างมาขายทั้งนั้น บานมาโกยบ่ โอ้ยมาโกยสุกอ่ะ คือคือมาใหญ่พูดอ่ะกล้วยสุกก็มีเด้อจานทองอินไม่แน่นอนแต่ว่า แน่นอนแน่นอนคอยเอาปลาไปลงหนองเลยเด้
ปลายัง
สองพันตัวปลาตะเพียน
ปลานวลจันทร์คือบอกมาลงแน่
ปลาตะบ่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 ใหญ่บ่ใหญ่ซุ่มนั่น
บ่ใหญ่บ่
ตะเพียนใหญ่ไว้กูมู ลูกพี่เล็กพี่ดอมเราเอามาให้ สองพันบาทก็เลยซื้อเลย
ย้อนใหญ่ไว้ได้
ใหญ่ไว้ลูกพี่ใหญ่ไว้ปลาตะเพียนใหญ่ไว้ครับ คอยสะออนจิโปมคอยเราบ่ไปใส่มาใส่พี่น้องเอ้ยว่าสิจดออเดอร์ส่งของให้พี่น้องก้อนบาทเนี่ย
แม่รู้โอ้ยจะอันซ่อน
แต่สะออนได้ลูกพี่เอ้ยบ่ธรรมดาได้จิโปมหนึ่งยอดตัว
อุ้ยตัวใหญ่ก็ใหญ่เนาะ
ใหญ่ๆไปขุดบ่เฮาขี่เรือไป
โอ้ย แล้วสิได้พอสองร้อยตัวอยู่บ่เฮา
ว้าย กะว่าไปกินข้าวเที่ยงอยู่บนเลยก็ขุดเลยนะ ไปขุดมาเกินแล้วเฮาก็ดี บ่ต้องซื้อเพิ่นเฮาก็ขุดเอาเลยเนาะตัวละสองบาทบ่ได้ลูกพี่บ่ธรรมดาเด้นี่ ตัวละสองบาทสองบาทพุ่นเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย โอ้ยเลยสิตายเบิดแล้ว ใส่ขี้ไว้ขัวไว้นะครับ ช่วงนี้มีจิโปมมีตัวลูกตอ นะครับพี่น้องมีน้ำเพิงปลาย่ามนี่นะครับน้ำเพิงปลาจิโปม นะครับแล้วก็อีหยังอีกก็ อ่าเพิง น้ำเพิงแล้วก็มีลูกตอ นะครับส่วนเห็ดนี่จากเบิดแน่แล้วพี่น้องย่ามนี่เห็ดนี่จากเบิดแน่แล้วนะครับ เห็ดไข่เห็ดละโงกนี่จากเบิดแน่แล้วเห็ดเพาะแห้งบ่มีเลยครับ คันสิมีก็ คันสิมีก็สิมีเป็นบางเป็นบางอันบางบางส่วนนะครับเห็ดไข่นะครับอยู่ตลาดก็สิมีอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องครับ เอาแต่ว่าส่วนปลาแดกนี่บ่บ่ขาดจักเทื่อนะครับพี่น้องปลาแดกน้ำโขงนี่บ่ขาดจักเทื่อมีตลอดนะครับ ปลาแดกปลาแดกใหญ่ปลาร้าใหญ่ ปลาร้าตอน โอ้สวดเสียดสวดเสียดอยู่บัดนี้ เสียงแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เนี่ยแจวคาก็เรียบร้อยนะครับพี่น้องแจวแมงดาบ่ท่านได้ตำอยู่พี่น้องครับถ้าปลาแห้งอยู่ อันนี้มีแต่แจวคาปลาร้าบอง แจวคาปลาร้าบองนะครับนี่ครับ กระปุกละหกสิบบาทเท่านั้น แจวขาปลาร้าบอง นะครับแล้วก็จิโปมนะวันนี้นะ ส่วนหังต่อนึ่งไว้แล้วเมื่อวานในหังหนึ่งโลหนึ่ง นะครับแล้วก็มีหน่อไม้ส้มด้วย นะครับเดี๋ยวพร้อมส่งให้เพื่อนมีหนึ่งพี่น้องครับผมนะครับอีกจักหน่อยจะเราก็สิออกไปส่งแล้วก็สิไปแวะตลาดไปเบิ้งของ ไปเบิ้งไอ้เห็ดไข่นะครับเพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นสั่งเห็ดไข่มาอยู่นะครับเดี๋ยวจะออกเบิ้งเห็ดไข่นํ แล้วก็เอาไปซื้อต่อมาหนึ่งไปอีกนะครับผมนะ แต่เมื่อนี้ก็สิพาไปเลาะตลาดอีกคือเก่าริมโขงนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้สะอ่อนจิบโปมให้เบิ้งจิบโปมก็คักจักบาทก่อน โพดหลายยังวะ นี่ เอาบานในก็สิได้แพ็คของแล้วพี่น้อง นะครับมันจะสวยแล้วเดี๋ยวมันจะส่งของไม่ทันวันนี้ นะครับเพราะว่า วันนี้วันอะไรวันพุธหรือวันพฤหัสแล้วเนี่ยวันนี้ นะครับพฤหัสแล้วศุกร์เสาร์ นะครับเสาร์กับอาทิตย์เนี่ยก็ส่งไม่ได้ เพราะว่าบริษัทเขาไม่ส่ง นะครับวันอาทิตย์เขาส่งไม่ได้นะครับก็เลย ส่งได้ถึงแค่วันศุกร์นะครับผมอ่ะ นี่นะครับ ส่งได้ฮอดวันศุกร์เลยพี่น้องเด้อนะครับสั่งมาได้ครับพี่น้องครับ ถุงละร้อยตัวร้อยตัวนะครับร้อยตัวสองร้อยบาท นะครับใส่ขี้ให้พร้อม ขัวให้พร้อม ใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาเลยนะพี่น้องเด้อ add ไลน์มาเลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาเลยนะครับ เบอร์โทรอาจารย์หลอยส่งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับเอา โอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่สากรพ่อกันไม่คลิปหน้า นะครับอาจจะไปย่างตลาดจักหน่อยจะมาเบิ่งน้ำกันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับคลิปนี้เอาแต่เศร้าในจักหน่อย นะครับแจวคาปลาล่าบองหน่อไม้สม ปลาแดกตอนน้ำโขงปลาแดกปลาขาว นะครับจิโปม ห้างตอนะครับพี่น้องครับมีเบิดส่วนสุแนวครับย่ำนี่นะครับ เห็ดปวกอ้าวลืมเห็ดปวกเลยบาทนี้เห็ดปวกเห็ดปวกเลยพี่น้องเด้อ เห็ดสลับปวกก็มีเมื่อวานนี้มีมาประมาณเก้าโลนะครับเห็ดปวกล่างแล้วเรียบร้อย นะครับเห็ดปวกครับไปเบิ่งคลิปเก้าจานร้อยก็ได้นะครับเห็ดปวกใหม่ๆงามๆเมื่อวานได้มานะครับ เอามาล่างแล้วก็มาหนึ่งเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะส่งให้พี่น้อง ส่งไปพร้อมจิโปมในแห้งคักพี่น้องเลยนะครับอ้าวโอเคครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วโทรมาได้พี่น้องเด้อนะครับหรือว่า add ไลน์มาเลยแห้งดีนะครับจวดจวดครับจิโปมครับจิโปมเห็ดปวกเห็ดปวก